กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวลินดาคือเก่าจ้า นี่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูลาบปลา ลาบปลาเหนียวสิมีปลา ปลาตะเพียน แล้วก็ปลาจีน ปลาจีนนี่ยังบ่ใหญ่เด้อพี่น้องกำลังปล่อยปีนี้ นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันพี่น้อง นี่ทุกคน เดี๋ยวเราสิไปลาบพี่น้องบัดนี้ นี่พี่น้อง หลังจากที่เราผักแล้วก็สิเป็นเนื้อมุ่นๆแบบนี้เราสิไปปรุงเด้อพี่น้องบัดนี้ ปรุงใส่ข้าวคั่วแป้งนัวบักพริก แล้วก็จะไปตำ นี่ทุกคนหลังจากที่เราอั่นผักแล้วแล้วเราก็จะมาตำให้มันมุ่นๆพี่น้อง <laughs> เราใส่ข้าวคั่วแป้งนัวบักพริก แล้วก็แป้งนัวลง เอ้ย ข้าวคั่วแป้งนัวบักพริก เกลือ แล้วเราก็สิมาตำให้มันมุ่นๆพี่น้องจั่งสิเอาอั่น ฝนกำลังตกพี่น้อง ฝนตกคาบเช้า นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นพ่อครัว กำลังทอดปลา อย่าว่าเด้กบก็สิทอดนะ
ทอด
ทอด
แซ่บคือกัน
เออ ช่วยกันเฮ็ดกินพี่น้อง เพราะว่ายามเช้าหิวข้าวแล้ว อันนี้ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วทุกคนยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
เขาเจ้าสิว่านะ
นี่พี่น้องกำลังเอาน้ำใส่ เอาน้ำใส่แล้วก็ตำตำ ลาบ ลาบปลา ลาบแลว ลาบปลาเด้อพี่น้องบ่แม่นลาบแลว แต่ว่าชื่อเพิ่นน่ะลาบแลว มื้อนี้ให้พี่เป็นแม่ครัว ตำเอาจนมันขึ้นน้ำมัน นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ขั้นตอนเอาจองโคลนบัดนี้ นี่ทุกคนใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง พ่อครัวก็เปลี่ยนแล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> แม่ครัวก็เปลี่ยนแล้ว ลาบปลานำเพิ่นสิแล้วสองแม่ครัวสองสองพ่อครัว
ต้องมาใส่วะข้าวคั่ว
หึ ใส่ก็ใส่อืมสมชื่อว่าลาบแล้วเลยเนาะ
หลับแล้วก็ ใส่ข้าวคั่วอีกจักหน่อย ไม่ใช่ข้าวคั่วเพิ่นบัดนี้
เด้อยู่ในถุงยาง
หอมหอมตุ้ย
อ้ายเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกินแซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดอิหยังก็ต้องให้เพิ่นมาชิมบ่ว่าจะเป็นตำบักหุ่งหรืออิหยัง
คักแน่ปานนั้นบ่
<laughs>
คนมักคักเนาะ
คนมักคัก คนมักแซ่บแบบว่าเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บนะพี่น้อง ต้องผ่านเพิ่นก่อน ผ่านเพิ่นก่อนจึงอั่นรู้รสชาติว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ นี่ทุกคน อันนี้สิเป็นน้ำต้มหัวปลาที่เราเอาไปก้อย นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นผักกินกับลาบปลา ลวกผักบุ้งพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้สิเป็นอันทอดปลา ลาบปลา ลาบสุกกับลาบดิบ แล้วก็ต้มหัวปลาเด้อทุกคน มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อืมลวกผัก มันหนาว
เรื่องของเขา
เปียกบ่มัน ซุ่ม จุ่มพ่อใหญ่กินข้าวแล้ว
ไม่เอา
อืมเจ้าหอยไว้บ่
เอ้าไปทางไหนบ้าง
แล้ว
อืมผม
ฝนตก
แล้วอยู่คนน้องบ่เนาะ
พายแล้ว
ฝนตกยังไปอยู่
อืมว่าบ่ได้อยู่เหรออืมบ่เผ็ดบ่
บ่เฮ็ด
อืม
ผมบ่เฮ็ดมันอยากเช้า
อื
อืม ข้าวเนี่ยแหละข้าวเดียวมืด
เอาเยอะเบิด
ทำแปลก็จำไว้เนาะ
มันข้าวได้เหรอ ข้าวเดียวมืด
ข้าวบ่ต้องกินบ่
อืม
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวนี่เกลี้ยงแซ่ นี่
อืมเจ็บตาตอนนี้
มันชื่อว่าตาลกอกลง มันฟังนะ เออมันพอฟัง
ขาดแล้วเด้ใครเลย
เอาพี่น้องบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้วทุกคนสิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี หน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
เป็นมันกระแตก